สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องประวัติศาสตร์การปกครองท้องถิ่นไทยกันนะครับ อ้างอิงจากเอกสารของสถาบันพระปกเกล้า เราจะมาดูกันว่าจากจุดเริ่มต้นในยุคสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ย มันมาเป็นรูปแบบเทศบาลหลังปี 2475 ได้ยังไง
ใช่ค่ะ เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากนะคะ จากแนวคิดเรื่องสุขาภิบาลง่าย ๆ เลย
ครับสุขาภิบาล
ไปสู่ความพยายามสร้างการปกครองตนเองในระดับท้องถิ่น ซึ่งมันก็สะท้อนภาพการเมืองสังคมไทยในแต่ละยุคได้ดีเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ สมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ยมีการปฏิรูปใหญ่ ๆ เยอะแยะเลย แล้วในระดับท้องถิ่นล่ะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงท้องถิ่นนะคะ จุดเริ่มต้นสำคัญเลยคือการริเริ่มสุขาภิบาลค่ะ
สุขาภิบาล
ใช่ค่ะ เริ่มที่กรุงเทพก่อนเลย ปี 2440 แล้วก็มีการทดลองที่ตำบลท่าฉลอมที่สมุทรสาคร อันนี้ปี 2448
ครับครับ
ซึ่งอันนี้น่าสนใจนะคะ คือมันเกิดจากพระราชปรารภของร.5 โดยตรงเลย เกี่ยวกับเรื่องความสกปรก
อ๋อคือท่านทอดพระเนตรเห็นปัญหา
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือเรื่องความสะอาด สุขอนามัย แล้วก็บริการสาธารณะขั้นพื้นฐานนะคะ
ครับ
แต่ว่าโครงสร้างการบริหารเนี่ยก็เป็นการทำงานร่วมกันของพวกข้าราชการอย่างผู้ว่านายอำเภอ กับคนในท้องถิ่นด้วย พวกกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
แต่มันก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของส่วนกลางอยู่นะคะ อย่างงบประมาณเนี่ยก็ต้องให้ส่วนกลางอนุมัติ
ก็คือเหมือนมอบหมายงานให้ทำมากกว่าให้ปกครองตัวเองจริง
ถูกต้องค่ะ เรียกว่าเป็นการมอบหมายภารกิจให้ทำซะมากกว่านะคะ ยังไม่ใช่การปกครองตนเองจริง ๆ แล้วพอมาสมัยร.6 เนี่ย ก็มีการปรับแก้กฎหมายอีกที ปี 2458 ก็จะเน้นไปทางด้านการแพทย์สาธารณสุขมากขึ้นค่ะ
เข้าใจครับ แล้วความคิดเรื่องการปกครองตนเองแบบจริง ๆ จัง ๆ แบบเทศบาล นี่มันเริ่มมาตอนไหนครับ ตรงนี้น่าสนใจ
ความคิดนี้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 7
อ๋อร7
ค่ะ คือมีพระราชดำริชัดเจนเลยว่าจะปรับปรุงสุขาภิบาลเนี่ยให้เป็นเทศบาลหรือ municipality แบบสากลไปเลย
ครับ
เพราะทรงมองว่ามันจะเป็นรากฐานของประชาธิปไตยได้
อืม
ก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาเลยนะคะ ปี 2470 แล้วก็ยกร่างเป็นพรบเทศบาลพศ 2473 ขึ้นมาเลย
โอ้ มีร่างกฎหมายแล้วด้วย
ใช่ค่ะ ในร่างเนี่ยก็กำหนดให้มีสภาเทศบาลนะคะ ที่มาจากการเลือกตั้งเลย เรียกว่าเทศมนตรี แล้วก็แบ่งเทศบาลเป็น 3 ระดับตามขนาดประชากร รายได้อะไรแบบนี้
ดูเป็นรูปเป็นร่างมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าร่างกฎหมายเนี้ยมันก็มีประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกับผู้สมัครรับเลือกตั้ง
อ้าวแล้วครับ เป็นประเด็นเรื่องอะไรครับ
คือมันมีการกำหนดคุณสมบัติที่อิงกับภูมิลำเนา แล้วก็ทรัพย์สินค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันมีความกังวลกันว่า เงื่อนไขแบบนี้อาจจะทำให้คนต่างด้าว โดยเฉพาะคนจีนที่มีบทบาททางเศรษฐกิจสูงในตอนนั้นนะคะ
ครับครับ
อาจจะเข้ามามีบทบาททางการเมืองท้องถิ่น มากกว่าคนไทยหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากในยุคนั้น
ใช่ค่ะ ก็เลยถกเถียงกันหนักมาก จนสุดท้ายร่างกฎหมายนี้ก็ไม่ผ่านการพิจารณาค่ะ ก็ค้างอยู่แบบนั้นจนกระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 พอดี
โอ้โห น่าเสียดายนะครับ เกือบจะได้เทศบาลตั้งแต่ก่อน 2475 แล้ว แล้วพอเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว แนวคิดเรื่องท้องถิ่น เรื่องเทศบาลนี้มันเป็นยังไงต่อครับ คณะราษฎรเขามองต่างไปไหม
ต่างชัดเจนเลยค่ะ คือรัฐบาลคณะราษฎรเนี่ยเขามีนโยบายหลักเรื่องการกระจายอำนาจอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของหลัก 6 ประการของเขา
ครับ
ก็เลยผลักดันเรื่องนี้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ออกเป็นพรบจัดระเบียบเทศบาล พศ 2476
ปีถัดมาเลย
ใช่ค่ะ ตั้งใจให้เทศบาลเนี่ยเป็นรูปแบบการปกครองท้องถิ่นหลักแบบเดียวเลย ทั่วประเทศ โครงสร้างก็คือจำลองมาจากระบอบการปกครองระดับชาติเลยนะคะ มีสภาเทศบาล สมาชิกมาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ก็เหมือนสภาผู้แทน
คล้ายๆค่ะทำหน้าที่นิติบัญญัติควบคุมฝ่ายบริหาร แล้วก็มีคณะเทศมนตรีทำหน้าที่บริหาร
อันนี้ก็เหมือนคณะรัฐมนตรี
ใช่ค่ะ มีนายกเทศมนตรีแล้วก็เทศมนตรีอีก 2-4 คน แต่ว่าจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
คือคณะเทศมนตรีเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงเหมือนสสนะคะ แต่มาจากการแต่งตั้ง
อ้าวแต่งตั้งเหรอครับ ใครแต่งตั้งครับ
มาจากการแต่งตั้งโดยข้าหลวงประจำจังหวัดค่ะ ซึ่งก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดในปัจจุบันนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
โดยข้าหลวงเนี่ยสามารถเลือกได้จากสมาชิกสภาเทศบาลที่เลือกตั้งเข้ามา หรือจะเลือกคนนอกเลยก็ได้
อ๋อหมายความว่ามีสภาที่มาจากการเลือกตั้งก็จริง แต่ว่าตัวฝ่ายบริหารจริงๆเนี่ยนายกกับเทศมนตรีเนี่ยกลับมาจากการแต่งตั้งโดยคนของส่วนกลาง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากเพราะมันต่างจากระบบเทศบาลในหลาย ๆ ประเทศ ที่ฝ่ายบริหารมักจะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงเหมือนกัน
ครับ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะทำให้ถึงแม้จะมีสภาที่มาจากการเลือกตั้งเพื่อสะท้อนเสียงท้องถิ่น แต่ฝ่ายบริหารจริง ๆ ก็ยังมีความเชื่อมโยงกับการแต่งตั้งจากส่วนกลางอยู่ดี
สรุปแล้วการเดินทางของการปกครองท้องถิ่นไทยนี่มันเริ่มจากแค่ การมอบหมายงานเรื่องสุขาภิบาลโดยส่วนกลาง แล้วก็มีความพยายามจะสร้างเทศบาลที่มีการเลือกตั้งจริง ๆ จังๆ ก่อน 2475 แต่ก็ไม่สำเร็จ
ใช่ค่ะ
จนมาเกิดขึ้นจริงหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ก็ยังมีกลไกที่ส่วนกลาง โดยเฉพาะข้าหลวงประจำจังหวัด ยังมีบทบาทในการแต่งตั้งฝ่ายบริหารอยู่
ใช่เลยค่ะ ซึ่งสิ่งที่น่าคิดต่อจากข้อมูลตรงนี้ก็คือไอ้กลไกตั้งต้นแบบนี้ที่ฝ่ายบริหารท้องถิ่นมาจากการแต่งตั้งโดยข้าราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับการวางความขัดแย้งเชิงโครงสร้างไว้ตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า
อืม ยังไงนะครับ
ก็คือความขัดแย้งระหว่างเจตนารมณ์ของท้องถิ่นที่สะท้อนผ่านสภาที่มาจากการเลือกตั้ง กับการควบคุมกำกับจากส่วนกลาง ผ่านการแต่งตั้งผู้บริหารนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ความตึงเครียดตรงนี้ล่ะค่ะที่อาจจะเป็นมรดกตกทอดมาส่งผลต่อพลวัตหรือแม้แต่ปัญหาของการกระจายอำนาจในประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบันก็ได้นะคะ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจชวนให้ไปสำรวจกันต่อได้เลยค่ะ